มาครับทุกคนกับลาบแซลมอนกรอบครับ
มาทำลาบแซลมอนสุด spicy twist กินกับแป้งกรอบไข่แดง creamy กันครับ
โอ้โหแซ่บๆนัวๆเลยครับ
Let's get it ลาบแซลมอนดิบแซ่บๆเป็นอะไรที่แค่ได้ยินก็น้ำลายสอแล้วแถมทำง่ายมากนะครับแค่เราเอาน้ำปลาน้ำมะนาวพริกป่นผงนัวกับข้าวคั่วมาคลุกรวมกันกับแซลมอนดิบนะ แค่นี้ก็ the best แล้วแต่ว่าฮะคลิปนี้เราจะอัปเกรดเขาไปอีกระดับด้วยการโยนแผ่นแป้งเวียดนามลงไปทอดให้ฟูพรึบขึ้นมาแบบนี้เอาเขามากินกับลาบแต่งหน้าหอมแดงผักชีอีกทีโอ้ยอดเยี่ยมเมนูเนี้ยคือทำง่ายมากแถมวัตถุดิบก็หาได้ไม่ยากเลยส่วนตัวผมจะเน้นให้เขาคลุกคลิกหน่อยไม่เหลวจนเกินไปนะเวลาเอามากินกับแป้งมันจะได้กรอบๆแต่งเครื่องลาบตามชอบหย่อนไข่แดงเกรดกินดิบลงไปก็เสร็จละครับเมนูนี้แนะนำให้กินทันทีหรือใครอยาก enjoy ช้าๆก็แยกแป้งออกมากินเคียงแทนนะครับ
แซ่บถึงหูเลยอะเมนูลาบแซลมอนเอามาปรับนะครับกินกับแป้งทอดกรอบๆไปกับไข่ creamy creamy มันนัวแบบตุ๊บเลยเมนู Thai twist สนุกๆแบบนี้ไว้ไปลองทำกันได้นะครับแต่ก็อย่าทิ้งไว้นานล่ะเดี๋ยวแป้งจะนิ่มเอาซะก่อนโชคดีฮะ